วี เด็กชายธีรพัฒน์โกติรัตน์
อุ้ยข้างหน้ามันบังว่ะ
เด็กชายโสพลโสดชัยชิด เด็กชายณัฐวัฒน์ภูกิ่งดาว เด็กชายวันชัยปรีสมบูรณ์ เด็กชายโกมินอุปพงศ์ เด็กชายพานุพงศ์ภูนาชัย เด็กชายทิติพลภูนึกภพ เด็กชายอภิชยาเกิดอเนก เด็กชายพัสธรวิชัยเชิด เด็กชายกิติพัฒน์พันละออ เด็กชายภาคินทองบ่อ เด็กชายภาคินภูสีเขียว เด็กชายสุภวิทย์ภูพาดแร่ และเด็กชายศิลดลภูคงสด ผู้จัดการทีม นายสุรศักดิ์ภูเพชรผู้อำนวยการโรงเรียน นายกกนิษฐ์ธรรมดารองผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ฝึกสอน นายสรายุทธสายโรจน์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน นายประสิทธิ์มีนัน
ครับสำหรับฝั่งทีมเจ้าบ้านนะครับโรงเรียนประแดงวิทยานะครับตามรายชื่อนะครับผู้รักษาประตูเด็กชายปฏิพลบัวเพล เด็กชายปัญญากรหารเมย นายเอกพัฒน์มาเมืองเฟีย สี่เด็กชายกิติภพหรืออ้าย ห้าเด็กชายนพเก้ารอดภัย หกเด็กชายกฤษณะภูช่างทอง
ลงไปเลยลงไปเลย
เจ็ด เด็กชายวิกรมโนนเวียงแก่ แปดเด็กชาย
โอ้ขาดไทย
พงพัฒน์ ครับก็ถือว่านะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ห่างหายไปนานเลยนะครับท่านผอ.ครับเพิ่งนะครับ ห่างหายไปสักยี่สิบปีไหมครับ
ก็ มันน่าจะมากกว่า ยี่สิบ ปีนะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางโรงเรียนปอแดงวิทยานะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ นี่บัง
ที่
บังกล้องกู
ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ในเรื่องของสถานที่นะครับ แล้วก็ได้ นะครับ ขอบคุณประทับใจนะครับตั้งแต่เข้ามา
โรงเรียนปอแดงหนึ่ง
ก้าวแรกที่เข้ามาปอแดงวิทยานะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
โรงเรียนปอแดงแล้วเราก็โรงเรียนหน่อยนั่ง
ครับทางโรงเรียนปอแดงวิทยาก็ต้องยินดีต้อนรับนะครับแขกผู้มาเยือนทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นนิมิตหมายดีนะครับที่
ปอแดงวิทยาปอแดงวิทยา อันนี้โรงเรียนหน่อยนางครับ นะปุ่นปอแดงครับผม
นี่ดีครับฟุตบอลไอ้ King Power ไอ้
อุ้ย
ลูกฟุตบอล King Power ในโลก
สำหรับฟุตบอลไทยเนี่ยเราไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ฟุตบอลนอก
ครับของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ
ซึ่ง ในการแข่งขัน ฟุตบอลอาชีพเนี่ยเขาก็ใช้ฟุตบอล คิงพาวเวอร์ส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ครับส่วนมากก็เป็น
เพราะว่าเป็นฟุตบอลที่มีมาตรฐาน นะครับ วันนี้ก็ถือ
โรงเรียนปอแดงวิทยานะครับสถิตินะครับลงสนามศูนย์ครั้งนะครับยังไม่เคยแพ้ใครมาก่อนเลยนะครับนัดนี้เป็นนัดแรกนะครับ ที่จะได้นะครับพบกับดอนยานางศึกษานะครับ
เอาดี
โรงเรียนดอนยานางนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเล่นนะครับเราจะใช้
เอาเดินเดินเดิน
ว่าเขาซะเนาะ
เดินเลยเดินเลยเดินขึ้นมาเซนเตอร์เดินขึ้นมาแบ็คมา
ตรงนี้นะครับ โรงเรียนปอแดงได้บอลจากกองหลังโดยเด็กชายกิติภพนะครับส่งให้ พงพัฒน์นะครับพงพัฒน์หลอกล่อเปิดออกมาทางกลับซ้ายนะครับโดยเอกพัฒน์เตะขึ้นไปด้านหน้า
ถึงบอลถึงบอล
นะครับ
โอเคบอลเราบอลเรา
ออกซ้ำ
เร็วเร็วดิก๊อฟ แบ็คทุ่มนะ
ลูกออกต้องยก
นีโอมาเลยบอลไม่ล้ำหน้าน่ะ
ดอนยานางได้บอลจากกลับขวาเปิดขึ้นไปโดยเบอร์ห้าสิบห้าสปีดลูกนี้เป็นไงครับโอ้ โดนสกัดออกโดยเอกชายเอกพัฒน์มาเมืองเฟีย เป็นลูกทุ่มของดอนยานาง
ไปบอกก๊อฟ
เป็นลูกทุ่มนะครับลูกทุ่มตรงนี้เป็นลูกทุ่ม เป็นลูกทุ่มนะครับลูกออกเส้นข้างนะครับเป็นลูกทุ่ม
ก๊อฟไปทุ่มดิให้กองหน้าทุ่มได้ไง
เอาประกบที่โลกผู้ที่เป็นทั้งผู้ภาคทั้งโคตรผู้ละ ลูกนี้ดอนยานางสกัดออกด้านหลังนะครับบอแดงเป็นฝ่ายลูกตั้งเตะ จากประตู
ก๊อฟก๊อฟ ไปอยู่หลัง
เราจะใช้นะครับในการเตะครึ่งละสามสิบนาทีแล้วก็พักเวลา สิบนาทีนะครับลูกนี้เปิดโด่งขึ้นไปก็โดนทางดอนยานางสกัดมาได้ทางกลับซ้าย ลูกนี้นะครับปล่อยให้กองกลางของดอนยานางเปิดมาทางกลับขวากลับขวาสปีดมาโดยเบอร์เก้าแต่ก็สกัดโดยเอกพัฒน์มาเมืองเฟียตัวจี๊ดของได้บอล ยิงกงเปิดไปทางซ้ายก็โดนสกัดออก
แกนไปฝั่งนี้ไม่ใช่ทุ่มเข้ากลางอย่างเดียว
ชื่นชมนะครับกองเชียร์โรงเรียนปอแดงวิทยานะครับปหนึ่งปสองเชียร์ได้เยี่ยมมาก
ทุ่มมาริมเส้นนี่
ส่วนมัธยมนี่เงียบเหงาเลยเงียบเหงาเหลือเกิน
ลูกนี้สกัดไปได้โดยพงพัฒน์พงพัฒน์เลี้ยงขึ้นไปเปิดไปยังแดนกลางกองหน้าลูกนี้เป็นยังไงครับ
ตรงนี้เป็น
เป็นฟาวล์
ลูกฟาวล์นะครับ
ของดอนยานานะครับ โดยใช้การกระแทกใช้หัวไหล่กระแทกว่างั้นนะครับ ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดด้วยนะลูก เพราะว่าปอแดงเวลาซ้อมไม่เคยได้ยินเสียงนกหวีดสักที นะครับมิตรห้องใส่กันเอาฟ้าวฟ้าวฟ้าว
พอสันพอแล้ว พอพอ
ขึ้นไปแม่ลูก ดันแม่ลูกดันดันเออ นั่นละ เป็นว่าลำนากับพ่อทัดลูกนี่
ผู้ตัดสินดูไลแมนด้วยนะครับดูไลแมนด้วย
หลังเข้าหลังเข้า
ไล่บอลลูกไล่บอล พยายามประกบคนต่อคนลูกเออ เอาขากากไป
หายหาย
สองยาดายิงลูกนี้เข้าไปนะครับ
อ้าว
หนึ่งประตูต่อศูนย์
นาทีที่สี่เท่านั้นเองนะครับตอนนี้
โอ้ย
นำไปแล้วนะครับโดยพัชธรพิชัยเชิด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  เบอร์โทร เบอร์โทรไหมเบอร์โทรไหม
โอ้ยอยู่ได้
ให้บอลมาข้างได้ให้บอลมาข้างครับเวลาได้บอลเนี่ยมันออกมาข้างอย่าหุบเข้าไปเพื่อนมันจ่ายบอลไม่ได้
สาวๆต้องการเบอร์โทรนะครับสาวๆ
เช็คเช็คผู้เล่นลูกเช็คผู้เล่นย้อนหลังข้างล่างนะลูก
พยายามยืดออกมาขอบอลด้านข้าง ใช่ไหม
ขึ้นสกอร์นะครับฝั่งโน้นขึ้นขึ้นสกอร์ด้วย
สกอร์ทิปครับสกอร์ทิป
เอาเดินเดินเดินหน้าเดินกลางเดิน ดิโอเดินเลยดิโอ
เอาดิเอาดิเอาดิ ขึ้นขึ้น อุ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เกมรับเกมรับขยับถอยลงอีกเกมรับ อ่าใกล้ๆไว้ไม่ต้องคิดมากใกล้ๆไว้ อยู่หลังเขาใกล้ไว้ก๊อฟ อย่าไปอยู่หน้าเขาตัวแลนมาท่านเขาเด้เขาพลิกตัวไปน่ะ ไม่เห็นเขา
อื้อ
เดี๋ยวว่าท่านนอนเวลานอนจะนอนตะเวนไหล
วันนี้กลุ่มเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
ลูกนี้เป็นยังไงครับโอ้โหยิงลูกนี้
ลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนนะครับลูกล้ำหน้าไปก่อน
มันแมนบอลนอมันแมนบอลนอบาทที่นี่นอ
ลูกนี้ ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ ยัง
แม่นะวะ
สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับตรงนี้เป็นลูกล้ำหน้านะครับ ไม่แมนว่าผู้เล่น
เอ้ยดอ
ล้ำหน้านะครับ
เฟรมหาช่องดิเฟรม
ต้องขอบคุณนะครับผู้ในการคุ้มทาสุโก
ดันไปเลยดูดันไป
คณะครูบุคลากรโรงเรียนปอแดงวิทยานะครับวันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับเป็นความอนุเคราะห์ในเรื่องของสนามแล้วก็ต้อนรับในเรื่องของการศึกษาเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้
ครับเอาละครับ
นะครับ
ครับ
ท่านใดที่ว่างเว้นจากภารกิจนะครับ
เอาบอลลงเล่นเอาบอลลงเล่น
เชิญชมแล้วก็เชียร์นะครับฟุตบอลกระชับมิตรรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีชายตอนนี้กำลังมันทีเดียวนะครับกองเชียร์ปหนึ่งปสองนี่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับส่วนมัธยมมัธยมก็เริ่มมีเสียงเชียร์แล้ว
เออเอาดิ เอาดิ ไอ้ อุ้ยอ่ะ
อ่ะ มาดูที่ประธานเรียน
เรียบร้อยครับออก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 
เร็วครับเร็วเร็วเร็ว ไปดิหน้าไปดิ
คุณครูอุ่นครับ
ครับผม
ปสองนี่ซ้อมเอ้ยปหนึ่งสองนี่ซ้อมเชียร์มาใช่ไหมนี่
ใช่ครับผมกอง
ซ้อมเชียร์
กอบ
เชียร์
มาใช่ไหม
เอ้ยทุ่มบอลไม่ดูเพื่อนเลย
กองเชียร์สุดยอดเลยครับพร้อมวันนี้เลยครับทั้งปหนึ่งป
อุ้ยเอ้ย
นี่เลยครับบอลเข้ากับยูนิตครับ
อ่าบอลช่วยเก็บด้วยนะครับเก็บฟุตบอลให้ด้วย ครับ นักเรียนที่อยู่ด้าน หลังนะครับด้านหลังประตูช่วยไปเก็บฟุตบอลให้ด้วยนะครับ
เออ บอกกันหน่อยบอกกันหน่อยเสียงหน่อยเอ้ย
ดอนยานางนี่คนมาทั้งทั้งมัธยมเลยนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เตะลูกนี้รับนานนะครับเมื่อกี้
ไลน์แมนต้องทันเกมนะครับไลน์แมนต้องทันเกม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มายี่สิบคนยังเสียงก็เป็นร้อยดิเว้ย อ่ะเข้าไปอีกลูกนะครับเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ
เฮ้ยกลางกลางสวิตบอลกันให้ได้หน่อยได้บอลน่ะ
นาทีที่สิบพอดีนะครับลูกนี้
เออกลางกลางสวิตบอลให้ได้หน่อยอยากเห็นอยากเห็น
นั่งท่านบอครับนั่งท่านบอใครยิงลูกเมื่อกี้ใครยิงใครยิง
โอ้ยเมื่อยเลยกู
สุภวิทย์สุภาแร่ไหม โอ้ไหมครับโอ้ใช่โอ้ไหมเมื่อกี้นี่
สองศูนย์สองศูนย์วะ
โอ้นะครับเอาลูกนี้ยก
เป็นฟรีคิกแค่
โอ้
สวย
ข้ามคานไปสองเซนติเมตรตรงนี้ ข้ามคานไปสองเซนติเมตรเท่านั้นเอง
ให้เอาภูมิหน่อยให้เอาภูมิหน่อยมันยังไม่โดนบอลเลย
นะครับ
โว้ยตั้งเตะเข้ากลางเฉย พยายามให้บอลง่ายๆเอ้ย เดี๋ยวสันให้ไม่งั้นเจ็บเดี๋ยวสันให้
ตอนนี้นะครับดอนยะนางบุกอย่างเดียวนะครับตอนนี้ปอแดงตั้งรับลูกนี้เซฟโดยปฏิพล
อู้ยเป็น
เฮ้ยไปบอกก๊อฟไปบอก
เซฟได้
เข้าไปโขก
สังเกตนะครับประตูปอแดงว่าเซฟได้เขาจะ
หัวหัวหัว
ทำหน้าหล่อๆนะฮะ ไปได้
อู้ยได้มาท่านว่ะ
เตะบอลกลางอีกแล้ว
เตะโดนขึ้นมา
มันกินหอดไดสันเนี่ย ก๊อฟขอบอลเนี่ยเออก๊อฟ
อยู่ที่แดนกลาง
ไปใจ
เปิดออกมาทางกาขวา
เออ
ส่งบอลอย่ามองจากเท้าตัวเอง
โดยเบอร์เจ็ดของดอนยานางกระชากลูกนี้แต่ก็ยังไม่ผ่านพ้น เตะขึ้นไป
เล่นไปเล่นไป
นี้สกัดขึ้นมาโดยดอนยานางยังวอนคุกคุกคิกอยู่แดนกลาง
เออ เย้ย
ตรงนี้เป็นบอลออกบอลดอนยานางได้ลูกทุ่ม พงพัฒน์ได้บอลพงพัฒน์เลี้ยงไปแต่ก็ยังไม่ผ่านแดนกลางของดอนยานาง ตรงนี้บอลยังอยู่ชลมุนอยู่ฝั่งปอแดงวิทยา
ขอเสียงกรี๊ดจากโรงเรียนปอแดงวิทยาด้วยเลย ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการรุ่งทัศโกมานั่งให้กำลังใจอยู่นะครับ แล้วก็ดูการเชียร์ของลูกโรงเรียน
ในสนามมานานนะครับ
อุ้ย
วันนี้ได้เปิดนะครับปอแดงสเตเดียมนะครับได้ใช้สนามสักทีนะครับ
อ่ะดูมีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ
ตะคิวนะครับตะคิว ดูด้วยนะครับดูด้วยเผื่อเป็นอะไรมากนะครับไม่ต้องฝืนตนเองนะลูก
เฮ้ยไอ้ที่ฉีดเราอยู่ไหนนะ น็อป
นะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไประดับเขต
ที่ฉีด ไปขอเราแม่ไหมสีฟ้าไปสีเหลืองอะไรเอามาแช่เย็นไว้นะ
สำหรับปอแดงนะครับนัดต่อไปนะครับจะเจอกับโรงเรียนหนองปอกแป้นวิทยานะครับ
กูแบงบอกว่าเอาสเปรย์ฉีด เพื่อมันเจ็บ
ของกีฬาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษายางตลาดหนึ่งนะครับที่จะ
เอ้ยปล่อยบอลตกอีกแล้วอย่าปล่อยบอลตก
เออ
แข่งขันนะครับในสัปดาห์หน้า
รับพามา มึงตัวใหญ่ของอย่าไปยาน
ครับ
แล่นแม่แล่นแม่
ฝากนะ
เออ โต๊ะหักเลยมือดี เอาดิ
เอิร์ธเปิดไปไปเอิร์ธขวาขับขวานั่นเอิร์ธ เปิดเลยไปเปิดเลย
มึงจะเทิร์นไปใส่มึงจะเทิร์นไปใส่โอ้
เปิดไปนานไหมลูกเปิดไปนานไหมลูก
เปิดสายก้อยเข้ามา
ไอ้เอาไอ้ โอ้ยตีเอาไอ้
เปิดเปิดเลยยิงเอิร์ธเปิดเลยยิงยิงไปยิงเลยยิงไป
โอ้ย
ประตูกู
สุยออกไปนิดเดียว
เอ้ยหลังเล่นได้เคลียร์หน่อยหลังเล่นได้เคลียร์หน่อย
ลูกนี้สุยออกไปนิดเดียวนะครับ เป็นลูกหวาดเสียว
เออใกล้ๆไว้
ได้ยินทั้งสองทีมเลย
เอออยู่ใกล้ๆไว้ไม่ต้องคิดมากอยู่ใกล้ๆไว้
แต่ว่าเขาโอ้จักซื้อดอก แลนไปแดนแลนไปแดน เออเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอด
ปกติเขาชื่อปกติเขาชื่อแบงค์นะลูกเขาไม่ได้ชื่อเป๋อเหรอ
การทุ่มนะครับ ให้ข้ามศีรษะนะครับให้ข้ามศีรษะ
ทุ่มไป
ไม่ยกเท้านะครับเวลาทุ่มนะครับต้องซ้อมไว้ลูกซ้อมไว้ นะครับผมมันเฝ้าแล้วทุ่มจะได้กระทุ่มมาแม่นี่
แล้วก็ห้ามยกขานะครับ
ห้ามยกขาด้วยนะครับ ทุ่มให้ข้ามศีรษะ
เป็นลูกทุ่ม
นะครับ ลูกทุ่มจะไม่มีล้ำหน้านะลูกลูกทุ่มจะไม่มีล้ำหน้า
ยัดมาเลยยัดสันยัดมาเลย
ฟุตบอล บอลนะครับ
กล้าเข้าบอลหน่อยกล้าเข้าบอลหน่อย
นั่นแหละครับ
ไปเล่นน้ำก้นเขาไม่ได้เลย